สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Jurassic World The Game กันแล้วนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็มันมีแพ็คใหม่เข้ามาเนาะ เหมือนว่ามันจะเป็นเกี่ยวกับเอ่อ Jurassic World The Game มันครบรอบพอดีนะครับ ซึ่งก็จะเป็นมีแพ็คนี้เข้ามาเนาะ อ้าว ก็น่าจะเป็นแพ็คนี้แหละนะครับ ที่ผมจะมาเล่นวันนี้นะ น่าจะเป็นอันเดียวกันมั้งครับ <laughs> นี่นะครับ เขาบอกว่า อืม มีแพ็คพิเศษสองสัปดาห์มั้ง ซึ่งก็อาจจะเป็นอันนี้แหละนะครับ ซึ่ง มันต้องใช้พวกตัวกินพืชเนาะ แล้วก็ต้องสู้มาสี่สู้ตั้งสี่รอบ แต่ว่าโชคดีที่ว่ามันมีเวลาสองวันนะ เพราะฉะนั้นถ้าผมเออสู้วันนี้ไม่ไหวผมก็จะแบ่งไปสู้เออวันถัดไปนะครับ โอเค ไปดูก่อน อ๋อ เป็นตัวนกหมด อันนี้มันก็แต่นกมันโหดอยู่นะ นกมันเลือดเยอะอยู่นะ แต่ละตัวน่ะ งั้นอาจจะเล่นได้ประมาณสามรอบเนาะ แล้วก็ต้องแบ่งไปเล่น ถ้าไม่เป็น ถ้าไม่เล่นวันพรุ่งนี้ผมก็มาเล่นคืนนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันช่วงบ่ายเนาะ โอเค เดี๋ยว ส่งสามตัวนี้ไปเลยแล้วกัน มันคือเราชนะธาตุแต่ว่าเออผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะเกิดอะไร ผมไม่แน่ใจว่า damage กับเลือดมัน damage มันจะเหลือเท่าไหร่เวลาแพ้ธาตุเราอ่ะ ผมก็เลยส่งทีมนี้ไปกันไว้ก่อนเลยแล้วกัน โอเค เดี๋ยวรอบสอง เดี๋ยวรอบถัดไปนี่ตัวมันน่าจะโหดขึ้นนะ โอเค ชาร์จกันเลย เราชาร์จได้ค่อนข้างยาวเลยเนาะ โหตีมาด้วย ช่วงแรกๆผมค่อนข้างอยากได้นกตัวนี้เนาะ แต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยอยากได้แล้ว <laughs> แต่มันก็ยังค่อนข้างเก่งอยู่นะ ไม่ตี เดี๋ยวเราชาร์จไปเรื่อยๆเลยแล้วกัน โอเค มารอบนี้กันหนึ่ง ตีไหม ไม่น่าตีอ่ะ โอเค ตีมาด้วย โอเค เหลือหนึ่ง โอเค ตีเผื่อไป ต่อมาตัวที่สองนี่ ตัวที่สองถ้าพลังความจริงแล้วเนี่ย เวลา max level สี่สิบมันจะสูงกว่าตัวแรกเนาะ แต่ว่าอันนี้ยังเลเวลแค่หนึ่งไง ตีสอง หูพอดีเด็ก โอเค เออริโคซอรัส มีสอง เออ ยังเหลืออีกสอง โอเค เหลือชาร์จแค่สอง เออริโคซอรัสนี่ผมไม่ค่อยเห็นเวลามันสู้เลยแฮะ เคยใช้ครั้งหนึ่งเป็นค่าไม้ตายมั้งครับ ถ้าจะไม่ผิดนะ โอ้ ตีมาแค่สอง เหลือสอง ขอ ขอไม่เอาเป็นค่าไม้ตายแล้วกันนะ โอเค ตีกลับไปหกเลย อืม ต่อไปก็รอบสอง รอบสองนี่เดี๋ยวผมต้องไปดูตัวฝั่งด้วยอีกทีหนึ่งแล้วค่อยคิดอีกทีว่าจะส่งทีมไหนไปดี จะส่งสเตโกเซราทอปไปเลยดีไหม หรือว่าจะส่งเออตัวอื่นไปก่อน แต่ผมว่ายังไม่ต้องส่งสเตโกเซราทอปไปก็ได้นะ เพราะว่า ทีมมันก็ดูไม่ได้โหดมากนะครับ อ้าว เกมค้าง โอเค รอบห้า โทพิโอนาทัสนี่มันมันค่อนข้างเล่นยากเนาะ เพราะว่าผมมีโทพิโอนาทัสเยอะมาก ทำเลเวลสี่สิบได้แล้วแหละ แต่ยังไม่ได้ทำทีนะครับ โอเค เดี๋ยวผมให้ดูก่อนแล้วกันว่ามันได้อะไรเนาะ ก็จะได้เป็นพวก มีโอกาสได้พวกการ์ดทองสายรุ้งนะครับ แต่ว่าจะเป็นกินพืชหมดเลยเนาะ ซึ่งมันจะมีโอกาสได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ บางตัว แล้วก็มีเป็น เออ ระดับต่ำสุดของแพ็คนี้จะเป็นพวก super rare เนาะ โห รอบนี้มาธาตุน้ำ เขาจะให้สู้ เออ เขาจะให้สู้คลัดแบบเลยใช่ไหมเนี่ย ตัวแรกคาโป เออ ตัวแรกส่งแพ็คคิกไปก่อน แล้วก็แองคิโล แล้วก็ชุนโน โอเค รอบสาม ถ้าใช้เป็นกินเนื้อนี่ผมน่าจะต้องรอรัว รอทีมรีชาร์จก่อนนะ เพราะว่ากินเนื้อนี่สเตโกเซราท็อปไม่น่าไหว โอเค ชาร์จก่อนเลย มันคงตีไม่ถึงหรอกมั้ง คาโปซูคัสเป็นสายชาร์จหรือเปล่า อืม ค่อนข้างเป็นสายชาร์จนะ มันยังถือว่าเก็บไว้ชาร์จบ้าง โอเค ยังไม่ตี เราควรตีลดเลือดไหม เออ ยังไม่ต้องก่อนละกัน มีห้า ตีมาห้า น่าจะตีห้า อ่ะฮะ เขาน่าจะคิดว่าเราจะเก็บไว้ชาร์จนะ เก็บไว้ชาร์จสีเลยเนาะ เพราะว่าเราเก็บชาร์จสีได้ไง เขาก็น่าจะคิดว่าเราน่า เราเนี่ยจะเก็บชาร์จมากที่สุดให้ได้มากที่สุดนะ อันนี้ขอชาร์จไปก่อนแล้วกัน ตัวฝั่งแต่ความจริงตัวฝั่งนู้นน่ะ damage แรงมากตัวที่สองอ่ะ damage สองร้อยแปดสิบเก้า เป็นสาย damage ไม่ตีมา โอเค ตีห้าไป เผื่อมัน เผื่อมันป้องกันสามนะ ต่อมาเป็นตัวนี้ผมก็อยากได้เนาะ แต่ว่าผมยังไม่เคยเห็นมาเลย ตีมาห้า โอเคค่ะแม่ตายชินโน ฝึบ <laughs> โอเค รอบสองเสร็จไปแล้วนะ เดี๋ยวลองไปดูรอบสามกันก่อนเลย บางทีรอบสามอาจจะเป็นพวกกินเนื้อ แล้วก็รอบสี่อาจจะเป็นกินพืชหมดเลยเนาะ หรือไม่มันก็เป็นธาตุอื่นนะ แต่ว่าผมว่ามันน่าจะเป็นธาตุเดียวกันทั้งสามตัวเลยนะคะ เพราะว่าสองรอบแรกก็ธาตุเดียวกันทั้งสามตัว ไหนลองดูรอบสามสิ โอ้ รอบสามกินพืช ค่าพลังฝั่งนู้นสูงเหมือนกันนะ เดี๋ยวลองสู้สักตาหนึ่ง ถ้าไม่ไหวก็เดี๋ยวรอค่อยชาร์จ ค่อยรอทีมชาร์จเนาะ สเตโกเซราท็อป แต่ทีมกินพืชแค่นี้แหละ อันนี้ผม อุ้ย ฝั่งนู้นเริ่มก่อนเหรอ โอเค ผมว่าฝั่งนู้นช้าน่ะ เอากัน ตีไหม ตีมาหนึ่ง โอเค ยังตีแค่หนึ่ง เอาไปชาร์จ ตีสาม เออ ยังไม่ตีก่อน ตีมาห้า โห เหลือเลือดสิบห้า โอเค ชาร์จสาม ต่อมาตัวนี้ตีสี่ไหม ถ้าตีสี่เราน่าจะชนะนะ ถ้ามันไม่ตีสี่ไม่แน่ ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันว่าจะชนะไหม ตีสี่มา ให้สเตโกเซราท็อปตีสอง หูต้องตีสามเหรอ โอเค แต่ว่าฝั่งนู้น damage ไม่แรงเนาะ เคนโทอ่ะ เคนโทร damage สองร้อยห้าสิบสอง ตีมาสี่ด้วย มันก็แรงนะเวลามันตีเยอะๆนะ โอเค ตีหกไปเลย ไม่ต้องทำให้ตายหรอก สี่พัน ล้มไปอย่างง่ายๆ โอเค เดี๋ยวผมว่าผมสู้ได้แค่รอบสามนี่แหละ เพราะว่า รอบสี่จริงผมใช้เงินเขียวเออหลีตัวมาก็ได้นะ แต่ว่า เดี๋ยวมันยังมีเวลาอีก มันยังมีเวลาของแพ็คอีกเยอะนะครับ แล้วก็ มัน เดี๋ยวผมค่อยเก็บเงินไว้ดีกว่า นั่นไงรอบรอบท้ายมีการกินเนื้อ รอบกินเนื้อนี่เดี๋ยวผมน่าจะต้องส่งทีมโหดสุดไปเลยอะ่ะ ยังไม่แน่ใจเลยว่าทีมโหดสุดจะชนะหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเราค่อยมารับชมกันต่อหลังจากไดโนเสาร์รีเสร็จแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็กลับมากันอีกอยู่อีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ ก็ ผมใช้เวลาเออรอไดโนเสาร์ชาร์จเป็นเป็นวันเลยเนาะ ซึ่งความจริงแล้วมันชาร์จเสร็จตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ แต่ว่า เออเมื่อวานผมตอนนั้นคือผมไม่ได้เล่นเกมเนาะมันก็เลยก็เลยมารอก็เลยมาเล่นอีกวันนะครับ อ่ารอบสี่เนี่ยเดี๋ยวมันต้องใช้ไดโนเสาร์กินเนื้อผมจัด เอ่อทีมที่เก่งที่สุดไปเลยแล้วกัน เพราะว่าค่าพลังเราดูตอนนี้มันอาจจะสูงกว่า แต่ว่าเดี๋ยวฝั่งนู้นมันได้บวกเพิ่มนะครับ เพราะว่ามันชนะธาตุเนาะ โอ้เหลือเงินสามแสนพอดี ตัวแรกชาร์จก่อน อู้นั่นไงครับ damage มันแรงนะ แถมเริ่มก่อนอีก <laughs> โอเค ไม่รู้ว่าทำอะไร เอาเอาไปชาร์จ ยังไม่ตี สายชาร์จนี่นะ ชาร์จเยอะ มันค่อนข้างชาร์จเยอะนะ ตีมาห้า โอเค อย่างน้อยก็ตีหมด <laughs> โอเค เมกาโล damage มันไม่ได้แรงผม ขอชาร์จไปหมดเลยแล้วกันนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันจะตีไหมนะ เพราะว่า damage มันไม่ได้แรงมาก แต่มันก็แรงนะ เพราะว่ามันก็ มันไม่ได้ต่ำขนาดนั้นนะ โอเค ไม่ตี ลองตีห้าไปก่อน นั่นไง เวโลซีแรปเตอร์ เวโลซี น่าจะตีมาประมาณห้าหรือเปล่า damage ตีห้าน่าจะถึงนะ แรปเตอร์ เลเวลสี่ เลเวลสามสิบห้า แต่ว่ามันอยู่เป็นช่วงสี่สิบแล้ว โอเค ตีเจ็ดไปเลย ใช้ค่าไม้ตายแล้วจะโชคดี มั้ง โอเคนะครับ รอบสี่ก็จบไปแล้ว เดี๋ยวเราไปเปิดการ์ดเลยละกัน มันมีโอกาสได้เป็นพวกการ์ดทองสายรุ้งได้เนาะ ก็ขอให้โชคหวังว่าจะโชคดีได้ อืม มีเสียงโค้ดสิบเก้าด้วย โอเค กดเปิดเลย อ้อ การ์ด super rare ได้ super rare ก็ยังดี โอเค เป็น ยู โอ โปรเซฟาลัส แล้วก็ได้แบงค์ แล้วก็ได้ เจ ดับเบิลยู มาด้วย โอเค เดี๋ยวมันมีแพ็คตอนนั้นคืออีกช่วงหนึ่งนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมน่าจะแยกคลิปเนาะแพ็คเนี้ย อ๋อ ไดโนเสาร์ตัวใหม่เหรอ ตอนนี้เพิ่งฟักเสร็จเมื่อเมื่อกี้นะ โอ้ เกมค้างอีก ไม่น่าหนีนะ น่า ไม่น่าจะไปสูงสุดระดับสูงสุดนะครับ แต่ว่าไม่น่า มันจะหนี ไม่ มันไม่น่าหนีได้ อ๋อ น่าจะถึงมั้ง โอเค ถึง เออ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เล่นแค่แพ็คเดียวกันละกันนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบกันเพียงเท่านี้ก่อนเลยละกัน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ แล้วก็มาติดตามคลิปหน้ากันด้วยนะครับ แต่ว่าคลิปหน้าก็อาจจะพอรู้กันแล้วนะว่าจะทำอะไรนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็สวัสดีครับ